สวัสดีครับ มื้อนี้กะบ่าวบึงกาฬอีสานรีวิวกะจะมานึ่งปลาครับผม รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม อ่า เป็นปลานิลเขื่อนนะครับผม ปลานิลธรรมชาติครับ กะตอนนี้เราก็ได้เตรียมผักเรียบร้อยแล้วครับผม อ่า ก็มีผักกาดขาวกับ อ่า ข่าอ่อนนะครับผม ที่ผมนึ่งนะครับผม อ่า เอาผักลงข้างล่างนะครับ เพื่อบ่ให้มันล้างน้ำปลาเนาะครับผม อ่ะ ทีนี้เราจะเอาปลานิลที่เราหมักไว้นะครับผม ลงไปนะครับผม กะอันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับผม กะถ่าให้มันสุกเนาะ อ่ะ มาติดตามตอนต่อไปกันเนาะครับผมเนาะ ว่าสุกแล้วหน้าตาจะออกเป็นจั่งใดเนาะครับผม โอเค อืม นี่นะครับผม เป็นปลานิลเขื่อนนะครับผม ที่เราหมักไปนะครับผม ดูนะครับ ดูนะ ใหญ่มากเลยครับ โอ้โห ใส่ซึ้งไม่ได้เลย โอเค ใส่ซึ้งไม่ได้ครับผม ให้เราพลิกแพลงก่อนนะครับพี่น้อง อ่ะ หม้อกำลังได้ทีเนาะ ปลานิลมันใหญ่โพดนะครับผม ปลานิลเขื่อนนะครับผม ว้า โอเค เดี๋ยวผมผ่าก่อนครับผม ให้มันหน่อย ให้มันใส่ซึ้งได้ก่อนนะครับผมเนาะ หัวเข่าว่าได้เนาะ โอ้ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลย นะ หมักเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปลานิลเขื่อนนะครับ ปลานิลธรรมชาติ อร่อยนะครับผม มันนะครับผม เนื้อแน่น เนื้อสุดยอดเนาะ ปลานิลเขื่อนธรรมชาติเนาะ อ่ะ โอเคครับผม กะตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับผม ผ่าเครื่องซับเป็นชิ้นพร้อมครับผม ตัวใหญ่แห้งครับ โอ้ย นี่ เอาลงไปจั่งซี้เลยครับผม อ่า ผมจะเอาข่าไว้อยู่ข้างล่างนะครับผม กับผักเนาะครับผม มันจะจั่งบ่ได้ล้างน้ำนัวปลาเราเนาะครับผม แล้วก็สิหอมกลิ่นข่าอ่อนเนาะครับผม ผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มบึงกาฬอีสานรีวิวนะครับผม ยังเหลืออีกครึ่งนึงนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งปลานิลเขื่อนเฮา นี่ครับผม ตัวใหญ่แห้งเหลืออีกครึ่งนึงครับผม เครื่องนี้เฮาก็นึ่ง เครื่องนี้เฮาก็ว่าสิเอาไว้ฮะ นึ่งมื้อหน้าบ่ซั้นเฮาก็ทอดครับผม โอ้ย สุดยอด สุดยอดแห้งครับพี่น้อง อื้อหือ ตอนนี้หม้อก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เฮามาปิดฝากันเนาะครับผม ปั๊บ เรียบร้อย นึ่งปลานะครับผม ใช้เวลานึ่งบ่นานครับผม ประมาณ แปดถึงสิบนาทีนะครับผม ว่า เพราะว่าหม้อเฮาก็ขึ้นไอเรียบร้อยแล้ว นึ่งโดนกว่านี้มันบ่แซ่บครับผม ประมาณสิบนาทีได้ครับผม มาติดตาม เนื้อปลาเขาจะออกมาสวย และก็หอมเพียงแค่ไหนครับ ตอนนี้เราเตรียมแจ่วก่อนเนาะครับผม โอเค โอเคครับพี่น้องครับผมไอ เมื่อกี้นี่เขาก็ไปเตรียมพวกพริกพวก เครื่องตำแจ่วนะครับผมตอนนี้เขากับเบื้องปลาเขา นี่ เป็นไงครับพี่น้องอันนี้ใช้เวลาไปประมาณเจ็ดนาทีเลยนะครับผม ปลาก็สุกเลยนะครับนี่ครับ ก็อีกจังน้อยนะครับเอาอีกจังน้อย อย่ามันบุสุกมันคาวนะครับผมสีสันสวยงามเลยครับผม เบิ่งนะ ปลาอันนี้เขื่อนนะครับผมโอ้ยคักเลยครับพี่น้อง อืม นี่ครับผมเป็นพริก ที่ผมเตรียมไว้ตำแจ่วเนาะ เดี๋ยวเอากระเทียมมาเสียบใส่เลยก็จี้แล้วครับผม จี้แล้วมาตำเลยครับผมสุดยอดครับ สูตรนี้ใส่ได้เด้อครับเอาไปใส่เบิ่งเด้อครับผม โอ้ยกระเทียมมีอันน้อยนะครับผม <laughs> เสียบไม่ว่าได้ เฮาตำแต่โคกเอาครับพี่น้อง กะเบื้องต้นเฮาก็เอาพวกนี้ไปจี้ก่อนเนาะนี่ครับผม ช็อตเด็ด จี้มันจะหอมเนาะครับผมแล้วก็มาตำครับที่เป็นแจ่วมะเขือเทศปลาแดกเนาะ จังซี่เลยครับผมจังซี่เลย จังซี่เลยเด้อพี่น้อง อื้อหือปลาเฮาครับผมสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้อง อ่าผักกระยุบแล้วเนาะ หอมข่า ข่าอ่อนเนาะโอ้เดี๋ยวผู้มักเลยครับผม ผมบึงกาฬยิบบึงกาฬบ้านผมกะหนึ่งข่าอ่อนกินกับ ปลาเนาะครับผม แซ่บเลยครับผมมันหอม แกงก็ได้นะครับแกงใส่ปลาแห้งก็สุดยอดกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเห็ดแจ่วก็ได้ครับพี่น้อง นี่นี่นะครับผมเป็นตะแกรงเนาะ เฮาอยู่หอพักเนาะครับผมเฮากะมาทำงานต่างจังหวัดเนาะ เฮากะมักการเฮ็ดแนวกินเนาะครับผมเฮากะบ่มีพื้นที่นะครับเตาถ่านเนาะ กะเตาแก๊สมันเลยครับผม นี่ นี่ครับผม สุดยอด หอมขนาดพี่น้องดังแต๊บแต๊บ โอ้คักขนาดว่ะพี่น้อง ข้างห้องไออีฮิอะฮิมันกินมันหอม จังซี่จังซี่ความหอมขนาดบ่ทันได้ตำแจ่ว อ่าครับผมโอ้โหไฟลุกเลยบาดนี่ จีไว้เนาะพี่น้อง พาแต่ไปหาเครื่องเคียงมัน แจ่วสูตรนี้หอมขนาดนะครับพี่น้องครับผม เฮาจีเนาะครับผมเฮาก็มาตำใส่กับปลาแดกนะครับไผมีตอนปลาแดกกับปลาดอนตอนปลาแดกลงเนาะ สุดยอดเลยล่ะ สิบอกให้ กำลังหอม เอาพริก <laughs> พริกหยวกใส่ความครับหลากหลายครับผมหลากหลาย จะได้แซ่บได้นัวนะครับผม หลากหลายจีเลย จีลงไป ตำบาดนี่ใส่ปลาแดกใส่ผงชูรสรสดีซอยต้นหอมลงบีบมะนาวลง จังสิ กินกับหนึ่งปลาฮ้อนๆ ผักหนึ่งผักโอ้ยคักคักพี่น้องครับผม <laughs> จี้ไปจี้มาใหม่แล้วครับพี่น้อง <laughs> ว่าได้เบิ่งโอ้ตายตายแจว แซ่บเจ้าละ ไปข้างนึงพี่ หามนี่ อะ มาติดตามครับผมเด้อครับผมเด้อผมจังไดผมก็ฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามผมนี่ด้วยครับผม อ่ะเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผมพี่น้อง หน่อยนะครับผมสีมากินได้กินเนาะครับผู้ชายนะครับผม กะผมกับใจรักเนาะครับผมในการทำกับข้าวนะครับผมเป็นสไตล์อีสานนะครับผมผมกลับมารีวิวกับข้าวสไตล์อีสานนะครับผม จากคนพื้นที่นะครับผม คนพื้นที่กะเป็นคนบึงกาฬเนาะครับผมอ่ะ แต่นี่มาทำงานสู่ชีวิตในเมืองนะครับผม เขาก็ชอบทำกับข้าวถ่ายคลิปครับผม ชอบรีวิวอ่ะ ประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะตำแจ่วเลยนะครับพี่น้อง ครับนี่นะครับผมแจ่วที่ผมมาตำแล้วครับผมพริกที่เขาจีนะครับผม ตำใส่กระเทียมครับผมใส่พริกหยวกครับผมใส่บักพริกนะครับผม พริกกะพริกสวนเขานะครับผม แล้วก็พริกแดงตลาดเขาเนี่ยนะครับผม มะเขือเทศเนาะ นะครับเข้าตำเนียงลงไปเลยนะครับ เดี๋ยว สุดยอดเลย สำหรับบักพริกนะครับผมที่เขาจีแล้วเขาก็ใส่ลงไปเลยนะครับผม ขวัญมันเอาออกก็ได้บ่ออกก็ได้นะครับผมถ้าเราบ่เอาขวัญออกแห้งสีหอมครับผม บักพริกนะ แต่บางคนก็เอาออกเนาะ ผมมันใหม่นะครับผม <laughs> ผมก็เบ็ดออกเนี่ย ติดตามแจ่วปลาแดกผมเด้อครับผมพี่น้อง สุดยอดอหลีเด้ แต่เสียดายบ่มีตอนปลาแดก เออนี่เด้อครับผม แจ่วผมครับผมที่ตำเรียบร้อยนะครับผมเหลือใส่ผักหอมครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเข่าทาครับ แจ่วมะเขือเทศเนาะ ใส่ปลาแดกครับผม เข้ากันครับแซ่บนัว เสียดายบ่มีตอนปลาแดก ปลาเฮาครับผมเรียบร้อยคือกันนะครับผม อุ่นอีกรอบนึงครับผมให้ฮ้อนๆเนาะ สุดยอด มาแซ่บน้ำกันเด้อครับผมเด้อ ครับผมแจ่วพร้อมปลาก็พร้อมครับผม มาแซ่บนำกันเด้อครับ หนึ่งปลาครับผม ปลานิลเขื่อนครับผมมาเด้อครับผมพี่น้องจวดนำกันครับผมฮ้อนๆแล้วครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ครับผมบ่าวบึงกาฬอีสานรีวิวครับผม อ่าเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณแม่มากๆนะ
อ่าครับผม นี่นะครับหนึ่งปลาที่เฮาได้นะครับผม
ที่มีคนลักลอบเข้ามาทำ
หน้าตาเนาะครับกับประมาณนี้เนาะครับผมพี่น้อง
เอายังไงคะ
ก็คาอ่อนเนาะ
เราถูกล้วงคองูเห่านางผู้หญิงที่เธอมา
นะครับ
นั้นมันเป็นใครกัน
มีหนึ่งลูกชิ้นพร้อมเด้อครับผม
เรื่องเนี้ย
ผมหนึ่งลูกชิ้นลงไปใต้ซึ่งพร้อมแล้วครับพี่น้อง
แน่ค่ะคุณแม่
แล้วก็แจ่ว
ส่งคนมาก่อกวนเรานะคะ
แจ่วปลาแดกเข้า
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ตำบักหุ่งครับผม
ทางเข้านอกออกในบ้านเราได้ยังไง
เผ็ดขนาดได้ครับบักฮุงจังสีตำบักฮุงแบบนี้บักพริกมันเผ็ดครับผม
พ่อ คุณพ่อก็จะได้
ประมาณนั้นเนาะครับผมอย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
ล่าเริงนักลับหลัง
มานะครับแซ่บเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เนาะน่ากินเนาะมื้อนี้เนาะจวดครับพี่น้อง
เพราะว่ากำไรไม่เห็นว่า